คุณโรเจอร์ เฟเดอเรอร์นะครับอดีตนักเทนนิสมือหนึ่งของโลกฮะ เฟเดอเรอร์เนี่ยเขาได้แชมป์แกรนด์สแลมมา 20 สมัยนะแล้วก็ดังมากคุณผู้ฟังดังจริงๆคนนี้โพสต์ภาพส่วนตัวมาเที่ยวตลาดน้ำในประเทศไทยอย่างมีความสุขนะฮะโชว์ภาพข้าวเหนียวมะม่วงด้วย อันนี้หนึ่งในซอฟต์พาวเวอร์ของไทยเลยนะ
รู้ว่ามาแล้วต้องชิม
ใช่นะฮะเฟเดอเรอร์เนี่ยมาถึงเมืองไทยหลายวันแล้วนะครับแล้วก็มีภาพที่ชาวไทยเนี่ยมาขอถ่ายรูปกับเขาปรากฏในโซเชียลมีเดียเป็นระยะโรเจอร์ เฟเดอเรอร์เนี่ยก็มีภาพอยู่ที่ภูมิใจการ์เด้นนะครับในเขตจอมทองแล้วก็โรงแรมบันยันทรีย่านสาทรด้วยการเดินทางครั้งนี้ของอดีตนักเทนนิสชื่อดังชาวสวิสเนี่ยยังไม่มีการยืนยันว่ามาในนามส่วนตัวหรือว่าทำงานนะครับแต่ว่าชาวไทยหลายคนเนี่ยก็มีความคาดหวังว่าจะได้เจอเขานะฮะโรเจอร์ เฟเดอเรอร์เนี่ยก็โพสต์ภาพผ่าน Facebook เมื่อ 23 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาและเป็นเหตุการณ์ขณะที่เจ้าตัวเนี่ยกำลังเที่ยวชมตลาดน้ำในประเทศไทยนะฮะแล้วก็ข้อความระบุว่า floating through Thailand นะครับโชว์ภาพธงชาติไทยจนกลายเป็นที่ฮือฮาในโลกออนไลน์อยู่